มาอีกที่หนึ่งครับท่านผู้ชมฮะที่จังหวัดสมุทรสงครามคือที่สมุทรสงครามเองอย่างที่เราทราบกันดีนะฮะ ปลาทูคอหัก นะนี่ไฮไลท์เด็ดเลย
อืม
ลิ้นจี่ก็อร่อยแต่วันนั้นที่อยากจะพูดถึงคือส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่นะฮะ
อา อ๋อครับ
เป็นส้มโอผลไม้เศรษฐกิจสำคัญของจังหวัดสมุทรสงครามเลยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกๆปีเนี่ยเขาจะมีงานใหญ่คือทางจังหวัดเนี่ยเขาจะเชิญชวน ชาวสวนส้มโอเนี่ยมาพบกับผู้บริโภคโดยตรงเลยคือขายก็แบบไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
ครับ
นะจะไปซื้อถึงหน้าสวนก็ได้หรือจะเป็นงานที่ท่านเนี่ยนะฮะผู้บริโภคทั่วไปไปซื้อตามที่เขาจัดงานเลยแล้วก็ซื้อราคาแบบหน้าสวนเลยนะฮะแล้วก็ยังมีกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรปรับปรุงคุณภาพไม้ผลจังหวัดสมุทรสงคราม
อืม ได้ อืม
ซึ่งล่าสุดครับท่านผู้ชมฮะ เขาก็จะจัดงานนี้นะฮะ รวมตัวกันรวมกลุ่มกัน
อืม
ของเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอนะฮะเพราะว่าพื้นที่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลย 13,000 ไร่นะฮะรายได้นี่ก็เป็น100 ล้านบาทต่อปียิ่งช่วงนี้เนี่ยผลผลิตกำลังออกแล้วก็กินช่วงนี้อร่อยนะครับทางจังหวัดร่วมกับเกษตรกรชาวสวนส้มโอกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรปรับปรุงคุณภาพไม้ผลจังหวัดสมุทรสงคราม จัดงานนี้ขึ้นมาฮะเทศกาลส้มโอขาวใหญ่และของดีสมุทรสงครามที่บริเวณวัดปากน้ำตำบลแควอ้อมอำเภออัมพวา 20 ถึง 23 มกราคมเริ่มสัปดาห์หน้านะฮะท่านผู้ชมฮะจัด
อืม
4 วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้า ในงานเนี่ยก็จะมีเกษตรกรชาวสวนนะฮะนำส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ออกร้านขายในราคาถูกย้ำเลยราคาถูก เปิดสวนให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเลือกซื้อชิมส้มโอสดๆนะฮะแล้วก็ผลไม้อื่นๆอีกเพียบเลยบรรยากาศก็แบบเป็นกันเองอีกด้วยนะฮะ
ครับ อืม
ด้านนายขจรศรีชวโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามท่านก็ลงพื้นที่สวนส้มโอตำบลบางสะแกอำเภอบางคนทีไปสำรวจนะฮะก็พบว่าผลผลิตส้มโอในช่วงนี้มีเยอะจริงๆรสชาติอร่อยนะฮะพร้อมกับบอกว่าสมุทรสงครามเป็นเมืองสามน้ำคือน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อย
อืม
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติพิเศษคือดินฮะ ดินคุณสมบัติพิเศษไม่เหมือนใครทำให้ผลไม้ที่นี่รสชาติดีนะฮะโดยเฉพาะส้มโอนะฮะส้มโอนี่ก็เรียกว่าเป็นที่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามีเสียงสัมภาษณ์จากท่านผู้ว่ามาให้ได้ฟังกันครับเชิญครับ
อา
ภายในงานก็จะมีการจัด ให้ชาวสวนส้มโอพันธุ์เขาใหญ่มาออกร้านจำหน่ายในราคามิตรภาพ เกษตรกรทุกสวน ยังจะเปิดสวนให้แก่นักท่องเที่ยวได้เข้ามา เลือกซื้อเลือกชิมส้มโอผลไม้อื่นๆในบรรยากาศแบบธรรมชาติอีกด้วย นะครับก็ยัดขอเรียนว่าที่ที่หนึ่งนะครับที่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะบางสแกเรามีแบบนี้อีกหลายที่เหมือนกันนะครับซึ่ง เชิญชวนพี่น้องประชาชน ทั้งสมุทรสงครามเองทั้ง จังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดอื่นๆมาเที่ยวงาน ของส้มโอ จังหวัดสมุทรสงครามต่อไปครับ
นี่คือส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่
โอ้โฮ ขาวใหญ่สมชื่อนะ
นะฮะเมื่อกี้เห็นไหมสีเขาน่ากินมากเขาเรียกว่าสีน้ำตาลปึกนะผู้ชมนะฮะ
น่าทานมาก อืม อืม
ออกเหลืองอมน้ำตาลนิดๆนะฮะเนื้อจะแห้งเปรี้ยวอมหวาน
อา
นี่นะฮะแต่เปรี้ยวเปรี้ยวไม่ใช่เปรี้ยวโดดนะเป็นเปรี้ยวอมหวาน
อืม อมหวานหน่อย
นะฮะ
อร่อยแบบเนี้ยดี
โอ้ถ้าใครชอบกินต้องไปให้ได้เลยนะฮะงานสัปดาห์หน้านะครับ
น่าลอง ครับผม